มาถึงหม่องนี้แล้ว เห็นสวนสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆคะ อดใจบ่ได้นะคะ นางก็ต้องย่าง เพราะว่ามีหยัง นางเจออันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม ใจไปเลย ไปชิมกัน อันนี้มีชิมฟรีนะคะ มีชิมฟรี ชิมก่อนซื้อจ้า นี่ไง
เนื้อมันจะติดหวานนิด
บริการตัวเอง
อันนี้
อันไหนซิกเนเจอร์
อันไหนซิกเนเจอร์คะพี่ พี่คะ อันไหนซิกเนเจอร์คะ
ตัวองุ่น ปกติองุ่นตัวนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่สามตัวนี้ แต่อันนี้สำหรับคนกินแอลกอฮอล์นะ คนที่ไม่กินแอลกอฮอล์ต้องคนนี้ค่ะ
หนูกิน หนูกิน
เนี่ย
What?
อ๋อ พื้นเมืองค่ะ
หอม ใส่ได้เลย กลิ่นมาก่อน กลิ่นมา กลิ่น หอม
ขายดีสุดในร้านเลย
หอมขึ้นจมูกเลยจ้ะ อร่อย อร่อย ซุปบักมี่จ้า แม่ยายสีบ่มักซุปบักมี่ พ่อใหญ่สมแล้วมักจ้า แผนกแม่ครัวเร่งมือให้แน่ค่ะ เล่นแต่โทรศัพท์ คันว่าหันมาทางนี้ก็คาแต่กินยายอันนี้ อันนี้เอาไปให้ร้านเขาซ่อมแล้วเด้เพื่อนๆค่ะ ซ่อมบ่ได้อีกบัดทีนี้ จักสิเอาไปให้เขาซ่อมเฮ็ดหยัง คือบ่ซ่อมเองแต่ทีแรก สิแล่นได้บ่นี่บัดนี้ ซ่อมได้บ่ลุง
ฮะ
คิดว่าซ่อมได้บ่นี่
ได้
ได้ เอาไปให้ร้านเขาซ่อมซะน่ะ
ฮะ
จะขี่ยังยากกว่านี้ <laughs> จะเป็นขี่ยังยากกว่านี้เลย
พวงมาลัยขับบ่ตรงเพื่อนๆค่ะ เจ้าเบิ่งดูสภาพรถ
บอกคือ
อันนี้รถคันนี้เฮ็ดเองเด้นี่ มาตรฐานบ่ซุมเจ้าว่านี่ เฮ็ดเองเด้นี่ เพิ่นเฮ็ดเองเด้ โตรถนี่เห็นบ่นี่ แข็งแกร่ง ดุดันไม่เกรงใจใคร รถรุ่นนี้ หาซื้อบ่ได้ในประเทศไทย ข้อยบอกให้เลย เพราะว่าเนี่ย สามสหายวัยรุ่นนี่ วัยรุ่นเฒ่าบ่เป็นนี่ก็คือเราเฮ็ดเองเด้ เฮ็ดเอง รถคันนี้รถซิ่งเรา โอ้ย ขึ้นไปฮอดพุ้นเด้อ บอกให้เด้อ ขึ้นไปฮอดไสลุงรถคันนี้ ขึ้นไกลประมาณใด
ไกลฮอดหมด
ความแรงอะนะ อู้ สุดยอดอีหลี แต่ว่าก็รอเบิ่งเด้อว่ามันสิซ่อมได้บ่ได้ เบิ่งหน้าคนซ่อมดูพุ้นนะ <laughs> คือบ่เนาะ เอาลองรถเด้อบัดนี้ โอ้ย บักหมอก พุ่นน่ะ มันจอบแล้ว มึงลงมาเลย เอาใจสิขาดแล้ว เอา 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 ไป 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 ไปไปไป สั่งการเขาดีนักมึงนี่ สั่งการดีคัก ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไป เขาไปแล้ว มึงบ่ต้องไป ไปแล้ว ไปเลย ไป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  ไปเลย โอ้ย บักหมอกเอ้ย มึน เก่งอีหลีมึงนี่ เก่ง เก่ง มึงดูนี่ ผู้สาวมาหา ผู้สาวมาจอบ มีปัญญาบ่มึง มีปัญญาบ่ บ่มีปัญญา บ่มีปัญญาดอกมึง พู้นน่ะ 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 เก่ง เก่งคัก เก่งคัก